สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นจุดต่อไปนะที่เรานะเขาเรียกว่าคู่หูนะ เก็ตเอ นะคู่หูสองคนจะพาชมนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เรียกว่าห้องอะไรครับ
จะเป็นห้อง คาราโอเกะหรือห้องดูหนังนั่นเองครับ ก็คือโซ
คอนเซปต์ลูกค้าต้องการ
นเนี้ยก็คือลูกค้าอยากจะได้ห้องที่จะเชื่อมต่อจาก ห้องห้องโถงใหญ่
ลองดูนะครับนี่เปิดมาปุ๊บ
ครับผม
ตอนนี้มันก่อสร้างอยู่นะครับ
ก็คือแบบ
ก็อาจจะยังไม่สวยนะครับ
ต้องเดินเดินเข้ามาจะดูให้มันเป็นดูห้องแบบดูหนัง
ดูหนังนะเราปิดนิดนึงก่อนนะครับ
ดูหนังอ่า
ทีนี้เดี๋ยวผมย้ำนะคอนเซปต์จะเห็นว่าคอนเซปต์ที่ลูกค้าให้นะ คือ เป็นเน้นความหรูหราใช่ไหมข้อ 1 ข้อ 2 เน้นสีทองเนาะ ข้อ 3 เน้นกระจก เห็นไหมครับ ได้หมดเลยได้คอนเซปต์แล้วมีแสงไฟด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมีแสงสีนะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ทีนี้พูดถึง ให้ช่างเกตเนี่ย ได้เล่าถึงคอนเซปต์ที่เราคิดมาว่าได้จากลูกค้าปุ๊บเราคิดยังไงถึงว่าเป็นอย่างนี้ได้
ก็คือห้องนี้ก็คือลูกค้าอยากได้แบบโจทย์ก็คือให้ออกแนวแบบกลมกลืนกับห้องโถงชุดใหญ่ อยากได้สไตล์เหมือนกัน เน้นสีทองเหมือนกัน ที่สำคัญก็คือ ต้องดูเป็นแนวโทนเดียวกันกับห้องชุดใหญ่
นี่ลูกค้าให้มานะคอนเซ็ปต์มาแล้วอย่างหนึ่งใช่ไหมนี่ช่างนะหรือผู้ออกแบบนะก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้มันกลมกลืน
ครับ ครับผม
กับห้องนี้ลองดูนะครับเปิดมา เปิดนะครับเปิดปุ๊บจะเห็นว่าพอเราเข้าไปห้องใหญ่นะครับเห็นไหมครับมันจะกลมกลืนต่อเนื่องกันไปเลย อันเนี้ยงาน built-in ทำได้แต่งานบ้านทั่วไปเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับการ built-in เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถสร้างโลกในจินตนาการของเรานะให้เป็นแบบที่เราเนี่ยเราต้องการได้เลยเห็นไหมเห็นไหมลองดูตามนี้นะช่างเก็ตมาจะเห็นว่า มีความหรูหรานะเห็นไหมได้ตามลูกค้าบอกนะ luxury 2โอ้โหนี่สีทองลูกค้าชอบอีกนะตัดดำนะได้2คอนเซ็ปต์มีไฟด้วยมีไหม ดูนะครับมีไฟมีกระจกนะช่างกระจกนี่แบบโอ้โหดูนะครับว่า เน้นมากเลยแต่ละจุดนะละเอียดมากดูนะครับดูและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ ไฟกระจกสีทองกลมกลืนกันไหมดูสิดูดิ มีความกลมกลืนกันนะครับลองดูนะครับ คลิปนี้ตรงนี้เราจบตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพาไปดูจุดหลักๆของบ้านจุดต่อไปนะครับไว้เจอกันถัดไปนะครับ